สวัสดีทักทายจากทางเหนือของรัฐนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ทางนี้โค้งสุดท้ายของใบไม้สีสันสวยงามที่เหลืออยู่ก็มีเพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะ สังเกตดูว่าต้นไม้ส่วนใหญ่ใบไม้ร่วงหมดแล้วนะ แต่รุ่นสุดท้ายก็ยังพอให้มีเหลืออยู่บ้างนะคะ บรรยากาศช่วงนี้ถ้าวันไหนแดดออกผู้คนก็จะแฮปปี้กันเป็นพิเศษค่ะ ช่วงนี้แสงแดดก็จะน้อยลงทุกวันทุกวันนะ ช่วงฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนของที่นี่จะมีช่วงเวลาที่ยาวนานมากๆ พระอาทิตย์สามทุ่มกว่าก็ยังไม่ตกนะคะ แสงแดดจะยาวนานมากๆเนาะ ทำให้มีการปรับเวลาไปปรับเวลามานะคะ ช่วงฤดูนี้เราจะมีแสงแดดน้อยลงค่ะ พระอาทิตย์ตกดินเร็วมากๆนะ ปรับเวลาเร็วไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะ สี่โมงครึ่งกว่านะคะ สี่โมงสามสิบเจ็ด พระอาทิตย์ก็ตกแล้วค่ะ บรรยากาศข้างทางสวยงามมากๆ มีแม่น้ำนะคะ แม่น้ำนี้จะไหลไปลงที่ทะเลสาบออนแทรีโอ ซึ่งเป็นทะเลสาบที่กั้นระหว่างประเทศแคนาดาและประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างทางค่ะ เป็นชนบทของอเมริกาและเป็นชนบทของรัฐนิวยอร์กค่ะ เราอยู่ทางเหนือของรัฐนะคะ ที่นี่ก็จะมีพื้นที่ที่กว้างมากๆค่ะ สองข้างทางเลยนะ ก็จะมีแม่น้ำนะคะ ตรงนี้สวยดีนะ เสียดายนะคะที่ใบไม้ไปเกือบหมดแล้วเนาะ นี่ก็ยังมีพอเห็นบางส่วนค่ะ น่าจะสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ และเป็นโค้งสุดท้ายของสีสันของฤดูใบไม้ร่วงค่ะ หลังจากนี้ก็จะเย็นลงเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม นั่นคือโรงหนังกลางแปลงค่ะ เราอยู่ไม่ไกลนะคะ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่หายากเลยนะคะ สำหรับหนังกลางแปลงเนาะ จะมีการฉายฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนนะคะ นี่เลยค่ะจุดมุ่งหมายวันนี้เรามีนัดทำฟันค่ะ เรามาใส่ที่ครอบรักษารากฟันนะคะ ตอนนี้ระหว่างรอคุณหมอมาอยู่เนาะ นี่ก็จะเป็นคลินิกเล็กๆค่ะ ก็ไม่แฟนซีเลยนะคะ ที่นี่เขาจะเปิดแค่วันพฤหัสศุกร์แล้วก็เสาร์ค่ะ ก็คือต้องนัดถึงจะเข้ามาได้นะคะ ที่นี่ไม่มีการมารอหรือว่า walk in เนาะ นี่เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาซื้อของเข้าบ้านค่ะ ช่วงนี้เริ่มมีสินค้าเกี่ยวกับคริสต์มาสแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นวันแรกที่มี Black Friday ค่ะ ก็คือการลดราคาของสินค้าต่างๆ ตรงนี้เดินผ่านก็จะเป็น pharmacy หรือว่าจุดที่มารับยาที่นี่เวลาไปหาหมอเขาไม่จ่ายยามานะ เราเขาจะให้ใบสั่งแล้วก็มาหาที่รับยาเองนะ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนี่ <laughs> เราได้จอบค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็จะมีสินค้าเกี่ยวกับการทำการเกษตรหรือว่าทำสวนครัวน้อยลงนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกของขวัญต่างๆ เอามาลดราคาเริ่มสต็อกเยอะเลยค่ะ หลังจากนี้น่ารักมากๆเลยดูสิ
Aw, oh, oh, you're too cute. Okay.
วันนี้โชคดีที่เด็กๆไม่ได้มาด้วยเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าบางอย่างจะลดราคานะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะราคาเต็มนั่นแหละ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงช้อปปิ้งช่วงแรกนะคะ และหลังจาก Thanksgiving ก็จะเป็น Black Friday ลดราคาล็อตใหญ่รอบใหญ่ค่ะ หลังจากนั้นก็จะเป็น shopping season ธรรมดาเนาะรีบวนๆซื้อของกลับเข้าบ้านนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นของกินของใช้มีลูกก็ต้องตุนให้เรียบร้อย เรารีบๆค่ะ เพราะว่าใกล้ๆกับเวลาเด็กๆเลิกโรงเรียนเนาะ ต้องมีผู้ปกครองรอที่หน้าบ้านรอรถโรงเรียนนะคะ ไม่งั้นผู้คนขับรถก็จะไม่อนุญาตให้เด็กๆลงเพื่อความปลอดภัยเนาะ สรุปไม่ทันค่ะ ก็เลยโทรให้พ่อสามีหรือว่าปู่ของเด็กๆนะคะ รอแทนตามปกติถ้าเวลาเราไปทำงานเนาะ ระหว่างนี้พ่อคริสก็ขอหยุดเติมน้ำมันด้วยนะคะ อ้าว สุดหล่อ ก็เป็นนายแบบเติมน้ำมันให้เรานะคะ ที่นี่ก็ต้องเติมเองค่ะ ถ้ามีบัตรก็เสียบแล้วก็จ่ายได้เลยนะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะใช้วิธีโอแฟชั่นที่ว่าจ่ายเป็นเงินสดนะคะ ก็เดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อของปั๊มนี้ ก็จะมีที่เคาน์เตอร์เนาะ แล้วก็บอกว่าเราอยู่ที่หัวจ่ายที่เท่าไหร่นะคะ และจะเติมเท่าไหร่ คนที่ไม่พกบัตรจะยุ่งยากนิดหน่อย เพราะต้องเข้าไปในร้านและออกมาเติมน้ำมันเอง ก็เป็นบรรยากาศค่ำๆค่ะ นี่คือบรรยากาศช่วงหลังสี่โมงเย็นเองนะ รถดับเพลิงนะคะ รถทั้งสองด้านต้องหยุดเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกนะคะ เป็น emergency ของที่นี่เนาะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมทุกกำลังใจ ไลค์ เมนแชร์ เจอกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบายค่ะ Thanks for watching. See you next one. Bye.